สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับในเข้าอยู่กับผมนะ GamerTV นะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกว่า ผมก็ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pocket Edition 0เนี่ยไม่ใช่ 1.0.0 นะครับก็ผมก็หลงลืมนะว่าผมโหลด 1.0.0 มาแล้วผมก็เล่นแต่ 1.0 0.16.0 บ่อยมากอ่ะ จนพูดจนติดอ่ะ นะก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็น 1.0 1.0.0 นะครับตามสัญญานะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าผมมีตังค์นะครับผมก็จะเปิดนะครับผมตอนนี้ผมก็ มีตังค์รัวๆเลยครับผม ก็ผมจะเติมอาทิตย์ละ50ครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะแบบ <laughs> มันไม่มีคนช่วยเดี๋ยว ถ้าผมสร้างเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวแจก IP เซิร์ฟนะครับ แต่คนที่จะมาช่วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ สร้างคนเดียวได้ครับเพราะว่าถ้าคุณมาช่วยคุณก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ครับเพราะว่า คุณไม่รู้ว่าผมจะสร้างแนวไหนนะครับผมก็นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้แค่นี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมมีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย